แกงเขียวหวานไก่จ้าพี่น้องเต็มหม้อ ทำไมไม่ใส่มะเขือให้มันหมดไปเลย ไก่มันเยอะเกินนั่นนี่ ฝีมือพ่อลุงเข้าครัววันนี้ ใส่เนื้อไก่แล้วก็ขาไก่ เสียอย่างเดียวไม่มีเลือด แล้วก็เครื่องในเนาะ น่าจะมีเลือดกับเครื่องในครบสูตรบ่เป็นหยังจ้า แซ่บคือเก่า เต็มหม้ออะยะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟจ้า มาเด้อมาเด้อ แกงเขียวหวานไก่ กินข้าวแล้วก็มีขนมจีนด้วย สูตรพ่อลุงไม่รู้แซ่บไม่แซ่บ ก็ต้องแซ่บคือเก่าล่ะ มีแค่นี้เนาะ ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ยังไม่ได้ได้ชิมเลย หน้าตาน่ากินไหมพี่น้อง ตักแบบเต็มถ้วย ดมทำไมอ่ะ
หอม
อืม อร่อยอยู่ แต่ไม่เผ็ด
ว่าเขาลืมนึกเลือด ลืมนึกไป ใส่ลงใส่เลือดเข้าเลย
ข้าวร้อนมาก กินบ่ปากบ่ติง
อืมร้อน
มันถึงสามนาทีอะ
พริกพริก
มาเด้อพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวทั้งวัน ต้องมีเครื่องในด้วย
อืมมาแล้ว